เฮ้ยโฮชิโนะปี3มาเนี่ย จริงด้วยเฮีย เดี๋ยว
สาม นะครับเอา
เฮีย
ไปมาอาบตาโอชิโนปีสามมาแล้วนะครับ
แล้วก็โอ้ยเอาสุดเลย แล้วเพื่อนกูอยู่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลเตะโค้งไงวะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใหญ่อีโก้จัดไอ้สัตว์
消えろ外野ども、兄弟喧嘩の途中だ。
โอ้ย <laughs> ไปเอง
เฮ้ยกูเปล่า
เชี่ย
ปัดต่อ
ไม่ได้
ลูกงงกันโกมาเพื่อกูยิงยิงยิงลินไม่เป็นเลย น่าไง ส่งไกลอีกแล้ว แล้ว อี
ส่งมาฝั่งนี้หน่อยจะได้ไหม
โน โอ้ยเนาะไม่แล้ว
อะไรอะไร อะไร
ส่งมันเดิน
โอ้โหไอ้เฮียกูซะ แม่งเอ้ยจิตวิทยากูใช้ใส่พวกเดียวกันได้ด้วยเหรอ
นั่นแหละส่ง ร้อยเป็นไงล่ะคน ส่งรู้คนเดินเป็นไงล่ะถนนคนเดิน
จิตวิทยากูได้ใช้ใส่พวกเดียวกันได้ไว้เห็นสภาพนี้
เดี๋ยวนะเวลา รถทีละสอง
จริงดิ
จนใครจะหักตอนเตะก็เตะจบ
เออปิงกลับมาปกติละ
ถ้าเกิดกูทำประตูเมื่อไหร่จึงจำไว้ไอ้เหี้ยอีโก้มันมา
เออครับ
โก้ หลุด
ไอ้เชี่ยนี่ไม่มีทางเฮ้ยอ๋อคนละตัวนี่ว่ะไอ้เชี่ยแม่งหัวขาวหัวร่นเหมือนกันอีก ไอ้เชี่ยนี่กดพุ่งเมื่อไหร่ก็โอเค เชี่ยแหละไอ้ตัวอีโก้อีก เจอกูน่ายุงเหี้ย แม่งมียุงบินมากวนส้นตีนกู ไม่ต้องวิ่งมาประกบมึงเป็นลินมึงไปรอรับลูกอย่างเดียว วิ่งมาประกบไม่ช่วยอะไรเลย แย่กว่าเดิมซะด้วยซ้ำแม่งรู้ไรเหี้ย รับ กดเลี้ยงดิ
อ่าฮะ มีบล็อกมัน
行くぞ右足。
ไม่ใช่
世界一のストライカーは俺だ。
อ่า
รู้เหี้ยก็นึกว่าแม่งยังไม่รู้ เฮ้ย โดนละมึงโดนละไอ้เหี้ย ไปรับดิ
ฮะเอาส่งกูมากูไม่รู้
เออ
กูไม่เห็นไอ้น้องใจเย็นพี่ไม่เห็น
กู
อ่ะ
เกิดก่อนมึง
เรา
เออเยี่ยม น่าจะพาลูกข้าม ได้ นั่นแหละที่หวังไว้เดี๋ยว ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่แต่กด skill เลย
ปั่นของ
แค่นั้นนะ โอเคเนี้ย ไปยากตรงไหนวะ
เฮ้ยกูเป็นคนที่เล่นสองนิ้วเป็นละเฮ้ยแก้ว
ตัวชิลินแต่มันใช้ skill ไปก่อนหน้านี้เพราะงั้นนั่น
ไอ้นิด ไอ้นิด ได้รู้ข่าวอะไรปะ กูต้องเข้าใหม่กูต้องเข้าใหม่ จอยทำพิษ จอยทำพิษ เอาไว้กลับมาตัดแล้ว เหี้ย
เดี๋ยวกลับไป
แต้มชิ
เดี๋ยวกูกลับไปรหัสตัวเองดีกว่าสภาพนี้ไม่น่าจะได้
ดินไม่ขึ้นนี่เอาเฮ้ย
ส่งรูปแบบนี้เลย มันจะคอยโอเคมึงว่าง
เนี่ย
เอาจริงอะไส้อะควรเหมาะกับคนที่ใช้สมองเยอะๆอย่างกูเว้ยแค่แบบ กูได้ลินไง เฮ้ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวาดเจี๊ยบ
เด้งแบบนั้นเลยเหรอ ไอเห็นได้บอลแล้วส่งกลับมาได้บอลเลี้ยงส่งกลับมาหากู ตรงนี้ เตะกลับมาก่อน มี skill เลี้ยง เดี๋ยวไซส์ไม่ค่อยอยากอีโก้ เวลาไม่เหลือละ
เออได้อันตีพออีแล้วไอ้เนี่ย ตัวละครกูนี่ก็ไม่ได้เลยนะ
อะไรวะ กูอยากเตะลอดจากคนอื่นว่าไงเฮีย ไม่ได้เลยวะ
เนี่ย ไอ้กูบอกแล้วตัวละครกูแม่งอาถรรพ์นี้อันติ
ไอ้เฮีย